Hey!
สวัสดีครับเปเป้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงน้ำหอมสายสดชื่นที่มีความ Sexy แบบขยี้สุดๆไปเลย สำหรับส่วนตัวของผมเองแล้วนะครับ ผมมองว่าน้ำหอม designer brand สองตัวนี้นี่แหละ ที่เป็นกลิ่นที่มีความสดชื่น และก็ที่มีความแบบว่า Sexy ขยี้หัวใจแบบที่สุดในโลกไปเลยครับ อาจจะมีใครที่มองว่าเฮ้ยเปเป้เวอร์ว่ะ จะว่าเวอร์ก็ว่าได้นะ แต่นี่มันคือความรู้สึกส่วนตัวของผมอะผมจะบอกยังไงก็ได้ปะ ก็ไม่รู้สินะ แต่ผมมองว่าสำหรับใครก็ตามนะครับ ที่เคยได้สัมผัสกับน้ำหอมสองตัวนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Bvlgari Aqva Pour Homme ตัวนี้ หรือจะเป็น Giorgio Armani ครับ Acqua di gio Essenza ตัวนี้ครับ สำหรับน้ำหอมสองตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าผมเองเนี่ยเคยใช้เจ้า Essenza มาก่อน จากนั้นผมก็ได้ Aqva Pour Homme จาก Bvlgari ตามมา ผมมีความรู้สึกเลยครับว่าน้ำหอมสองตัวนี้ครับมีกลิ่นที่มีความเชื่อมโยงถึงกัน และก็เป็นน้ำหอมสายสดชื่นที่มีความคาวมหาเสน่ห์ครับ และกับความคาวเนี่ยครับมันก็ไม่ได้แย่นะ มันคือความคาวที่แบบหาเรื่องอะครับ มันเป็นกลิ่นที่แบบว่าชวนคลุกวงใน เป็นน้ำหอมสายสดชื่นที่มีกลิ่นแนวๆแบบเนี้ย และผมมองว่ามันทำออกมาได้ดีมากๆผมจะพูดถึงน้ำหอมสองตัวนี้แบบไปพร้อมๆกันเลยครับ ตีคู่กันไปเลย ถ้ามองถึงความเป็นน้ำหอมสายสดชื่นที่มีความเป็น aquatic เนี่ยครับ ก็คงต้องยกให้ Aqva Pour Homme เนี่ยครับจาก Bvlgari ซึ่งเขาออกมาตั้งแต่ปี สองพันห้า ครับ และก็เป็นผลงานการปรุงแต่งจาก perfumer ชื่อดังนั่นก็คือ Jacques Cavallier สำหรับ Jacques Cavallier เนี่ยครับเขาก็แบบ blend กลิ่น flanker ออกมาว่าแตกหน่อบนรุ่นนั้นรุ่นนี้ให้กับ Aqva Pour Homme และก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับแบบสร้างกลิ่นให้กับหนุ่มๆสายสดชื่นให้ดูแบบมีอะไรครับ แต่กับตัวของ Acqua di gio Essenza ตัวนี้เนี่ยครับจาก Giorgio Armani เนี่ยครับก็ออกมาเมื่อปี สองพันสิบสอง และก็เป็นผลงานการปรุงแต่งของ perfumer ชื่อดังมือฉกาจนะครับ Alberto Morillas หลายๆคนเนี่ยน่าจะคุ้นหน้าครับ เพราะว่า Alberto Morillas เนี่ยอยู่เบื้องคือเขาแต่งกลิ่นให้กับน้ำหอมแบบตัวดังๆแบบเยอะแยะมากมายแบบก้องโลกมาแล้วครับเบื้องหลังกับน้ำหอมตัวดังๆ แต่ก็น่าเสียดายมากๆครับที่เจ้า Essenza นะครับออกมาสร้างกลิ่นสดชื่นเย้ายวนมีเสน่ห์แบบโดดเด่นอยู่ได้ไม่กี่ปี ทางแบรนด์ก็มีการแบบเลิกผลิตลงไป แย่จัง สำหรับ Aqva Pour Homme เนี่ยครับผมก็มีเก็บเอาไว้นะสองขวดทางด้านขวามือเนี่ยก็เกือบๆจะหมดละเห็นไหมครับเหลืออยู่ประมาณนี้ นี่เลย ดีไซน์ของขวดก็เป็นแบบว่าคล้ายๆทรงกลมๆเหมือนก้อนหินนะครับที่อยู่ตามชายหาดอะไรแบบนั้น อันนี้คือขวดใหม่ที่ผมเพิ่งได้มาเมื่อไม่นานนี้เองครับ อืม คือมันเป็นกลิ่นที่ผมมองว่ามันคือความหอมสดชื่นที่ใช้ได้ง่ายๆกับอากาศร้อนๆบ้านเรา แต่อาจจะด้วยความที่มันมีกลิ่นของในแบบ aquatic มีความเป็นแบบ seaweed สาหร่ายทะเลลึกอะไรเงี้ยครับ มันก็เลยให้ความรู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่สดชื่น แล้วก็มีความเป็นกลิ่นแบบแนวแบบอวนๆชวนให้รู้สึกแบบว่าอยากจะเข้าไปดมใกล้ๆ แล้วมันเป็นกลิ่นที่มีความคาวๆ ความคาวที่แบบว่าเหมือนกับว่าดึงดูดนะครับ เหมือนมีอะไรสักอย่างไม่รู้ว่าใครเคยใช้รู้สึกยังไงบ้าง ผมบอกเลยนะครับว่าไอ้น้ำหอมที่มีคนบอกว่ากลิ่นคล้ายๆกับแบบนะว่าเป็นกลิ่นของนะของเหลวของผู้ชายเลยนะครับ ผมบอกเลยครับว่าไม่ต้องไปมองให้ไกลเลยครับสำหรับไอ้เจ้า Aqva Pour Homme ตัวนี้ครับให้ความรู้สึกแบบนั้นไม่รู้ว่าผมจะทะลึ่งตึงตังเกินไปหรือเปล่า แต่หากใครใช้อยู่เนี่ยครับและจมูกหาเรื่องแบบผมเนี่ยเรามาแชร์ซิว่ามีใครรู้สึกแบบนั้นบ้าง แล้วพอมันเป็นในตัวของ Acqua di Gio นะครับ Essenza ของ Giorgio Armani เนี่ยผมมีอยู่ทั้งหมด สาม ขวดเลยนะครับ ก็ขวดแรกที่ผมได้มาเนิ่นนานแล้วก็จะหมดแล้วเห็นไหม นี่เลยจะหมดแล้วจริงๆนะครับ ผมชอบมากๆ แล้วเป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่านี่คือน้ำหอมกลิ่นแรกๆที่มันทำให้ผมรู้สึกว่านี่แหละคือการใช้น้ำหอมที่แท้จริง เพราะว่ากลิ่นเนี่ยมันมีความฟุ้งกระจายครับ และก็ติดทนนานมากๆ มันคือน้ำหอมสายสดชื่นที่ให้ performance ต่างๆ ที่แบบโอ้โหแบบชนะเลิศมากๆครับ และนี่ก็คือขวดที่สอง ขวดที่สาม ขวดที่สามนี่คือยังไม่ได้ใช้เลยครับ สำหรับในขวดที่สองกับขวดที่สามเนี่ยครับก็เป็นแบบ เอฟ ซี ครับคนที่ติดตามเนี่ยครับส่งมาให้ผมก็รู้สึกแบบโหขอบคุณมากๆ แล้วตอนเนี้ยเจ้า Essenza เนี่ยมันกลายเป็นน้ำหอมที่หายาก แล้วก็แทบที่จะเรียกได้ว่าเป็น most wanted เลยครับ ใครก็ต้องการ เพราะว่ากลิ่นของเขาเนี่ยอย่างที่ผมบอก performance ต่างๆ ดีมากๆ กลิ่นหอม กลิ่นฟุ้ง กลิ่นกระจาย กลิ่นติดทนนาน และที่แน่ๆมันคือน้ำหอมสายสดชื่น ที่ให้องค์ประกอบที่ครบถ้วนจริงๆ เหมาะมากๆกับอากาศร้อนๆบ้านเรา และยังมีความคาวมหาเสน่ห์ อารมณ์คล้ายๆกับเจ้าตัว Aqva Pour Homme นี่เลยครับ แต่สำหรับ Aqva Pour Homme เนี่ยมันจะมีความอวนๆที่มันแบบว่ากรุ่นๆอยู่ข้างในแบบหอมแบบลึกๆอะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับเจ้า Essenza ตัวนี้เนี่ยครับ มันจะให้ความหอมที่ออกแนวแบบว่า มันจะดูมีความ sharp แล้วก็มีความคมของเนื้อกลิ่นที่มากกว่าสำหรับ Aqva Pour Homme เนี่ยมันจะมีความสดชื่นที่ซ่อนเอาความแบบเผ็ดๆซ่าๆแล้วก็จะมีความอบอวลของความเป็น seaweed หรือว่าแนวแบบสาหร่ายทะเลเนี่ยลึกๆครับแต่สำหรับตัวนี้ของ Acqua di gio Essenza เนี่ยครับมันจะให้ทั้งความสดชื่น ความหรู มีความซ่าๆเหมือนกันครับแต่มันจะเป็นความหอมที่แบบ มันดูแบบว่ามันดูมีความแบบเป็นกลิ่นที่แบบว่าสะท้อนอะไรออกมาและให้ความรู้สึกแบบมันไม่ใช่ผู้ชายแค่แบบว่าสดชื่นทั่วๆไปครับเป็นกลิ่นที่มีความสะอาดด้วยแต่ในความสะอาดเนี่ยก็ซ่อนเสน่ห์ของความแบบเป็นกลิ่นแบบคาวๆครับ เคลือบผิวเอาไว้ครับให้รู้สึกแบบว่าเอ้ยคนนี้ดูมีอะไร มีความหอมสดชื่นเป็นผิวที่สะอาดแล้วก็ซ่อนในความคาวๆที่มีเสน่ห์ครับนี่คือน้ำหอมสายสดชื่นที่เป็นกลิ่นที่แบบว่านอกจากจะให้ความสดชื่นแล้วเนี่ย มันยังชวนให้เข้าไปดมชวนเข้าไปซุกเป็นกลิ่นที่มีเสน่ห์เอาง่ายๆและก็น่าเสียดายมากๆที่มันแบบเลิกผลิตลงไป แย่มากๆถ้าถามว่าส่วนตัวผมแล้วเนี่ยครับผมชอบอะไรมากกว่ากันถึงแม้ว่ามันจะคือสายสดชื่นที่มีความ Sexy เย้าๆขยี้หัวใจถ้าให้ผมเลือกนะสองตัวนี้แน่นอนครับผมเลือกเจ้า Essenza แต่สำหรับเจ้า Aqva Pour Homme เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีก item หนึ่งที่ผมขาดไม่ได้ครับเพราะว่าถ้าเกิดจะมองถึงในเรื่องของความแบบ Sexy แบบเป็นน้ำหอมที่ใช้แล้วผมแบบรู้สึกว่าเขินอายครับมันจะให้ความเขินที่แบบว่าด้วยกลิ่นของมันที่มันจะมีความอวนๆแล้วมันชวนแบบว่าให้เรานึกไปถึงตรงจุดๆนั้นอะไรเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยมันมีความ Sexy อะครับ และมันก็มีความยั่วแบบยั่วแบบหาเรื่องมากๆกับความเป็นน้ำหอมสายสดชื่น และมันตีโจทย์แตกเลยครับ แต่ถ้าโดยรวมๆแล้วครับสองตัวนี้ไม่ว่าจะเป็น Acqua di gio Essenza หรือจะเป็น Aqva Pour Homme นี่แหละครับที่เป็นน้ำหอมผู้ชายสายสดชื่นที่มีเสน่ห์ตัวพ่อ และผมบอกเลยว่ามันคือความ Sexy ขยี้หัวใจสาวๆแบบว่าเป็นน้ำหอมที่เด่นในเรื่องนี้แบบตัวยงเลย กับ performance ต่างๆผมไม่ขอพูดถึงกันแล้วกันเนาะเพราะมันอยู่ที่ประสิทธิภาพต่างๆที่มันจะทำงานกับผิวของแต่ละคนที่แตกต่างกันออกไปเอาเป็นว่านะครับสำหรับ Aqva Pour Homme เนี่ยยังหากันได้อยู่นะเคาน์เตอร์แบรนด์ของ Bvlgari เนี่ยขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร อยู่ที่ประมาณ สามพันแปดร้อยถึงสามพันเก้าร้อย บาทตอนนี้อาจจะ สี่พันหนึ่งร้อย ผมจำไม่ได้นะครับแต่สำหรับ Acqua di gio Essenza จาก Giorgio Armani นี่ไม่ต้องไปหาละเพราะว่ามันเลิกผลิตไปแล้วแน่นอนครับไม่มีวางขายคุณอาจจะไปเจอมันตามตลาดมืดซึ่งราคาเนี่ยแพงมากๆผมไม่กล้าบอกว่าแพงเท่าไหร่แต่เอาเป็นว่าเดิมทีแล้วเนี่ยบนเคาน์เตอร์แบรนด์เนี่ยขนาด เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร ขนาดเท่าที่มือผมถืออยู่เนี่ย ราคาของเขาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทแต่ในเวลาเนี้ยนะครับราคาในตลาดมืดเนี่ยคือแล้วแต่เลยว่าใครสะดวกจะขายที่ราคาเท่าไหร่ และใครที่อยากจะได้เอาเป็นว่าอยู่ที่ความพึงพอใจของคนที่อยากได้แค่นั้นพอ มาก่อนจะจากกันไปนะครับผมขอ close up ให้ดูใกล้ๆนะครับ กับดีไซน์ต่างๆของขวดนะครับก็มีความแบบเป็นเอกลักษณ์ทั้งคู่เลยนะสำหรับ Aqva Pour Homme เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าก้อนๆกลมๆแบบนี้นะครับสเปรย์ของเขาก็จะอยู่แบบว่าตรงบริเวณนี้เลยครับเขาจะผ่าเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้ ซึ่งเชื่อมต่อกับบริเวณส่วนเว้าต่างๆของขวดไปเลยครับ หัวสเปรย์ก็ซ่อนอยู่ตรงนี้ครับจะใช้งานก็กดลงไปเลย สำหรับ Acqua di gio Essenza เนี่ยครับก็เป็นขวดทรงแบบแบนๆแบบนี้นะครับ แต่จะซ่อนกิมมิคเอาไว้นะครับต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งก้นขวดที่จะมีแบบว่าแผ่นสแตนเลสนะครับ ดูหรูหราวิบวับดีนะครับ แล้วก็ที่แน่ๆเลยคือบริเวณ cap ของเขาเนี่ยเป็น magnet หรือว่าเป็นแม่เหล็กครับ ต้องหมุนนะเพื่อให้มันผลักกันเวลาที่จะใช้ แล้วมันก็จะเปิดออกมาแบบนี้ และนี่ก็คือหัวสเปรย์ของเขา เอาเป็นว่าใครที่ใช้น้ำหอมสองตัวนี้อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Aqva Pour Homme จาก Bvlgari หรือว่า Acqua di gio Essenza จาก Giorgio Armani ใครรู้สึกแบบไหนอย่างไร หรือว่ารู้สึกไม่แตกต่างกันกับผมนะครับ ลองมาแชร์เอาไว้ใต้รีวิวตัวนี้นะครับ มาบอกให้หลายๆคนนะครับได้รู้สึกแบบอยากไปลิ้มอยากไปลองครับว่าเฮ้ยน้ำหอมสายสดชื่นที่มีเสน่ห์มีความ Sexy ตัวพ่อเนี่ยมันเป็นยังไง ก็มาร่วมกันคอมเมนต์กันไว้แล้วกันเนาะโอเคแหละครับยังไงวันนี้ผมก็ขอฝากไว้สำหรับน้ำหอมสายสดชื่น Sexy ตัวพ่อครับ เอาไว้ในอ้อมใจของทุกๆคนด้วยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเปเป้แล้วก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครนะครับที่เพิ่งมาเจอช่องนี้ของเปเป้ละลายพันธุ์รีวิวน้ำหอม ฝากกดติดตามผลงานนะครับกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดการรับชมรีวิวน้ำหอมตัวต่อๆไปนะครับที่ผมจะทำออกมาเรื่อยๆ วันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. And, and, and flowers, flowers to me, flowers today.